เจอกันอีกทีนึงก็ดูในโรงภาพยนตร์
พร้อมนะคะ
โอเคไปจ้า
โอเคเริ่มเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นหนุ่มๆให้แนะนำตัวก่อนว่าใครรับบทอะไรในเรื่อง
เริ่มเริ่มจากนู่นเลยครับ
ฝั่งนู้นก่อนเลย
อ่าครับสวัสดีครับผมอินทัศน์นะครับ รับบทเป็นอาทิตย์นะครับ
อ่า
ครับผม
สวัสดีครับ ผมคริสนะครับ รับบทเป็นจ่าครับ สวัสดีครับ ผมป่านคมกฤษบัวสุวรรณนะครับ รับบทเป็นสารวัตรแดนสยามครับ
เฮ้ยเต็มเลย
สวัสดีครับแปลนครับ รับบทเป็นเจครับ
อ่า
สวัสดีครับแจ็คกี้ครับรับบทเป็นเรมิครับ
สวัสดีครับเนครับรับบทเป็นตินตอนเด็กครับผม
อืม
สวัสดีครับ maxiiin_ PlanRathavit นะครับ รับบทเป็นเอ่อกวินครับ
กวินโอเคเดี๋ยวถามถึงความสนุกสนานในเรื่องนี้เลย character ที่เราได้รับเป็นยังไงบ้าง
ของแต่ละคน
แต่ละคน
เอาตรงกลางก่อนเลยลูก
สนุกมากครับแจ็คกี้ แจ็คกี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ท้าทายครับเป็นบทบาทใหม่ๆที่ได้รับเหมือนกันแล้วก็จริงๆอยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่า spoil ไม่ได้เพราะมันยังไม่ออก
คือ spoil ปุ๊บก็คือ
spoil ปุ๊บก็ผมก็โดน
โดนปรับเลย
โดนเลยครับ
ทำงานในเรื่องนี้มันยากมันเหนื่อยอะไรยังไงบ้างไหม
ผมว่าก็น่าจะเหนื่อยทุกคนนะครับเพราะว่าพวกเราน่าจะใส่เต็มกันทุกคน
อืมก็คือเรียกว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
ใช่ครับ
ถ้ายังไม่ไม่เจอกันในกองเลยมั้ง
ใช่
บางคนก็ไม่เคยเจอกันเลยในกอง
ไม่ได้เจอกันเลย
ใช่ครับเพราะว่าเรื่องมันมีหลาย storyline มาก
ของใครเป็นเซตไหนยังไงบ้าง
มีใครได้เจอกันบ้างไหม
เซตนี้เจอกันบ่อย
เซตนี้เจอกันบ่อยครับ เจอกันบ่อย
เป็นเซตคนดีครับ
อ่าแต่ว่าเข้าเข้าฉากด้วยกันแทบไม่มีเลยอ่ะครับของแต่ละตัว character อย่างเงี้ยครับเรามาเจอกันวันนี้แหละครับ บางทีเจอกันแวบแรกเอ้าเล่นเป็นไรอ่ะ คือคือต้องต้องบอกว่าเรื่องนี้มันมันกว้างนะครับ แต่ละคนก็อยู่ในในหลายๆ part อย่างเงี้ยฮะแต่ก็ต้องต้องขอบคุณเนาะเอ่อฆาตกรเขาก็เลือกแบบฆ่าฆ่าคนตอนกลางคืน บางทีเราก็ต้องเหนื่อยกันบ้างในการนัดกองมามาทำงานอย่างเงี้ยฮะใช่
ก็คือเป็นกองที่ไม่ทำงานกลางวันเพราะเป็น scene night หมดเลย
แรกๆนัดห้าทุ่มนะ ใช่ งงไปหมดซีคิวแรกนัดห้าทุ่มกว่าจะเสร็จน้องๆเสร็จพวกเราหกโมงเนาะใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
เป็นไงคะเวลานอนก็คือไม่ต้องปรับละวันนี้ก็คือ
ตอนเช้า
ใช้ชีวิตกลางคืนตลอด
ไม่นอน
ตั้งแต่
ไม่นอนแต่เรียกว่าเรียกว่าความสนุกของเบื้องหลังกองเป็นยังไงบ้างในการทำงานละกันเนาะ
ที่จริงแล้วผมชอบนะผมชอบบรรยากาศที่ทุกคนแบบสู้กันมากๆเลยตอนที่จังหวะที่ทุกคนง่วงกันมากๆแล้วก็เอ่อมันมีความท้าทายหลายอย่างครับเพราะว่าด้วยเรื่องของเอ่อการเป็นแบบสืบสวนสอบสวนนะครับมันก็จะมีความใช่ครับ location ด้วยกลัวผีด้วยแล้วก็หลายอย่างนะก็คือมันจะมีมันจะมีเขาเรียกว่าแข่งกับเวลาแล้วกันครับเพราะว่าทุกอย่างมันต้องเร็วมากๆจริงๆครับผมเพราะว่าทีมงานเยอะมากแล้วก็จะมีแบบโอ้ทีมผู้ช่วยแบบคอยมาให้คำปรึกษาครับผม
ใน part ความรักนะเขาเป็นความรักระหว่างหมอกับ ตำรวจหญิงอะไรอย่างนี้ จะมีความรักระหว่างพวกเราเองบ้างไหม
มีใคร
ความรักระหว่างตำรวจกับประชาชนครับ
ก็ยังมี
บ้างครับผม
ครับผมของผมตรงนี้ผมน่าจะแปลกแยกสุดเลยครับ
เออเพราะว่า
เพราะผมอยู่ใน part ของอดีต ไปเล่นเป็นพี่พี่นาตอนเด็กครับ
อ่า
ใช่ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็นพี่นาตอนเด็กครับผมแล้วก็ก็ถือว่าใช้อิทธิพลพี่มา
น่าจะเล่นง่ายแหละ
ใช่
ได้เป็นพี่
ใช่
โอเคอ่ะแจ็คกี้ครับในการทำงาน
ครับ
ใน part ที่เราเป็นศิลปินเนาะ
ครับผม
มีโอกาสมาได้เล่นซีรีส์อีกแล้วดีใจไหมเติมไฟอะไรยังไงในการทำงานไหม
ดีใจนะครับผมก็จริงๆแล้วผมบทเรื่องนี้ค่อนข้างยากเลยครับ บอกไม่ได้แต่ว่าอยากให้ทุกคนติดตาม ใช่ก็ เหมือน ผมว่าแต่ละคนก็มี story ของตัวเอง ก็อยากให้ติดตาม
โอเคอ่ะหนูแปลนฝากหน่อยจากเรื่องนี้ติดตามกันหน่อยครับผม
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามเรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมด้วยนะครับผมเพราะว่าทั้งทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจอย่างมากครับอย่างตัวอย่างที่เราออกไปก็คือ background แล้วว่า set set ต่างๆที่เขาเนรมิตขึ้นมาเนี่ยมันสวยงามมากจริงๆครับผมแล้วก็เนื้อเรื่องในเรื่องเนี่ยครบทุกรสเลย แล้วก็อยากให้คนดูลุ้นตามกันไปครับผมว่าใครเป็นฆาตกรครับอาจจะเป็นหนึ่งในพวกเราหรือว่าตำรวจเป็นฆาตกรเอง
ว้าวว้าว
อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นครับผมใช่ครับ
ก็อยู่ในนี้แหละ
ครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
Welcome to Star Society.